สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะพี่น้องรวมใน ทั้งในเยอรมันและก็นอกเยอรมันเด้อค่ะทั่วโลกแหละค่ะที่เขามา พ้อคลิปนี้เบิ่งคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจนำในเด้อจ้า กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ in Germany ค่ะ มื้อนี้เฮาว่าเฮาสิเข้าครัวเฮ็ดอั่น น้ำยาขนมจีนน้ำเงี้ยวจ้า น้ำยาขนมจีนน้ำเงี้ยวเนาะค่ะพอดีอั่น เปิดตู้เย็นนั่น เห็นน้ำเงี้ยวมาจากไทยแต่ปีก่อนพุ่นเนาะค่ะเหลือบ่หลายปานใดจนสิได้กลับอีกรอบแล้วนี่ คิดอยากก็เลยว่าสิเฮ็ดขนมจีนน้ำเงี้ยวไก่เนาะค่ะนี่ไก่เขาหั่นเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่สับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะจ๊ะ หอมแดงค่ะเอาลงไปผัดก่อนนะจ๊ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยจ้ะ เพราะว่าเขาอั่นเขาบ่มีเลือดไก่บ่มีหยังเขาก็บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะจ้ะเอาตามที่เขามีเนาะค่ะใส่แต่ไก่ซื่อๆก็แซ่บว่าแต่เขามีพริกแกงน้ำเงี้ยวว่าซั่นเถาะคันบ่มีพริกแกงน้ำเงี้ยวนี่ก็สิมันก็สิบ่เป็นน้ำเงี้ยวเนาะจ้ะคือว่าล่ะจ้ะ อันนี้ดอกงิ้วก็เอามาแต่พุ่นล่ะค่ะพี่น้องแต่ตอนที่กลับปีก่อนพูนล่ะ เอามาหลายสามถุงงวดนี้แล้วก็อีกน้อยเหลืออีกได้เฮ็ดอีก ได้เฮ็ดอีกรอบนึงพุ่นล่ะก็แล้วก็เบิดจ้ะดอกงิ้วก็ได้ ผัดหอมก่อนนะจ๊ะ ผัดหอมแดง คันได้กลับไทยปีนี้ก็สิเอาไปหาซื้อพริกแกงมาไว้อย่างละโลอยู่จ้ะพี่น้อง พริกแกงอันอยู่บ้านเขามันแซ่บเนาะค่ะเอามาบัดอันผ่านด่านได้อยู่จ้ะ ว่าปีก่อนนี่เอามาพริกแกงพริกแกงอันน้ำยาขนมจีนพริกแกงน้ำเงี้ยวพริกแกงไตปลาเขามาพริกแกงเขียวหวานเขามาค่ะ ใส่ได้เป็นปีพุ่นละค่ะยามเขาคืออยากเขาก็เอาออกมาให้กินเนาะค่ะ เอามาได้อย่างละโล ก็คุ้มอยู่จ้ะพี่น้องได้กินเป็นปีกว่าสองปีพุ่นละ บ่เสียเด้อจ้ะแช่เย็นไว้ ว่าเขาบ่ได้กลับไทยทุกปีเนาะ กลับปีเว้นปี เลือดไก่บ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่มีไก่กับพริกแกงน้ำเงี้ยวก็โอเคแล้ว แล้วก็ดอกงิ้ว ก็ใส่มะเขือเทศลงไปแค่นั้นก็อร่อยแล้ว ปรุงเครื่องขึ้น ขนมจีนก็ลวกไว้แล้วล่ะจ้ะ ใส่พริกแกงน้ำเงี้ยวลงไปจ้ะ หอมดีของเพิ่นอยู่จ้ะพี่น้องเพิ่นตำหอมแซ่บอยู่จ้ะ ซื้ออั่น อยู่กรุงเทพแถวคลองตันเนาะค่ะตลาด ตลาดสดแถวของคลองตันที่เห็นพระเจ้าเพิ่นตำเครื่องแกงขายเนี่ย ได้มาอย่างละโลจ้ะ แต่ปีก่อนที่กลับ อันนี้ก็มักกินคือกันเด้อค่ะพี่น้อง บรรดาน้ำ น้ำมัน ยาขนมจีนนี่เนาะ ข่อยสิมักกินอยู่อั่นน้ำยาป่า น้ำยากะทิ น้ำเงี้ยว แล้วก็แกงไตปลาเนาะค่ะแกงเขียวหวานนี่ข่อยสิบ่ค่อยมักเท่าใดเนาะแกงเขียวหวานนี่โดนๆเพิ่นคืออยากเพิ่นข่อยสิเฮ็ดกินเทื่อจ้ะ ผัดให้เครื่องหอมเข้าใกล้เนาะค่ะจ้ะ หอมเข้ากันแล้วเติมน้ำจ้ะบัดนี้ เติมน้ำลงไป เติมน้ำแล้วก็ใส่ดอกงิ้วเลยจ้ะดอกงิ้วนี่เขาแช่น้ำไว้เนาะจ้ะ แช่น้ำก่อนแล้วนะจ๊ะใส่ลงไปจ้า ปรุงเครื่องเลยค่ะบัดนี้ ปรุงเครื่องก็ง่ายๆค่ะ รสดีจ้ะ สองช้อนชา เกลือ ผงชูรส เกลือคือสิสงหน่อยเดี๋ยวใส่เกลือจังหน่อยพี่น้องเมื่อหั่นเกลือเบิด โอเคค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยเนาะค่ะบ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะคันหวานบ่แซ่บเด้เพราะตัดตัดซื่อๆโอเค รอเดือดไก่สุกจะค่อยใส่มะเขือเทศกันง่ายๆค่ะ เฮ็ดกินอยู่ต่างแดนว่าแต่มีพริกแกงเนาะค่ะ รอเดือดแล้วก็ซิมรสเนาะค่ะ เดือดแล้วจ้ะอืมมาซิมรสกันเลยค่ะหอมขนาดพี่น้องเลย หอมหอมจ้ะ อืมแต่แซ่บขนาดบ่มีเลือดไก่ก็บ่เป็นหยังนะจ้ะ อืมแซ่บเลิศ แซ่บเลิศจ้ะพี่น้อง ใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะ ใส่มะเขือเทศหลายที่แซ่บเด้ อืม นัวได้ที่แล้วบัดนี้ รอแต่มะเขือเทศสุกจักหน่อยแล้วก็ปิดเตาไปกินกับขนมจีนได้เลยนะจ๊ะ ขนมจีนก็ลวกเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ผักกาดดองเปรี้ยวจ้ะนี่ แล้วก็สิ อ่าซอยๆแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็ไว้ถ้าใส่กินกับแกง น้ำเงี้ยวเนาะจ้ะ ผักก็ตามใจชอบที่เฮามักเลยจ้ะบ่ไปได้สิเป็นผักชีสะระแหน่ต้นหอมหั่นใส่กันเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าขาดบ่ได้นี่ผักกาดดองเข้ากันแซ่บ แล้วก็จะมีอัน กระเทียมเจียวเนาะค่ะแล้วแต่มักค่ะแต่ว่าพริกทอดนี่เฮาสิบ่ใส่เพราะว่าน้ำเงี้ยวนี่เผ็ดแล้ว เสร็จเรียบร้อยจ้า เรียบร้อยค่ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟกับขนมจีนเนาะค่ะ นี่มะเขือเทศกระสุกแล้วค่ะนี่ตะแซ่บบ่จ้ะพี่น้องมาเด้อค่ะทางไก่ทางไก่มากินน้ำเงี้ยวไก่นำกันเด้อค่ะ น้ำเงี้ยวไก่ต่างแดนค่ะ กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้ามักคลิปใด ไปค่ะไปกินกันค่ะบัดนี้ปิดเตา